ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ 12 สิงหาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด 2 กับ 6 ฟัน 6 เจาะ 21 23 24 61 63 เม็ดเดียว 69 ชุด 3 ตัว 369 821 367 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่าย วิ่งรูด 3 กับ 4 ฟัน 3 เจาะ 32 35 41 42 45 เม็ดเดียว 38 ชุด 3 ตัว 538 623 และ 742 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 0 กับ 1 ฟัน 1 เจาะ 02 03 04 12 13 เม็ดเดียว 18 ชุด 3 ตัว 718 602 และ 519
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ